กังวลเรื่องนมตั้งเต้าหรืออยากมีกล้ามหน้าอกจริงไหม
ผมก็ก็อยากมีนะพี่ให้มันแบบเวลาถอดเสื้อมาเงี้ยแบบ <laughs> เดินแบบเดินลงไปว่ายน้ำเงี้ยนะสาวผู้หญิงเดินว่ายอยู่
อ่าฮะ นี่
แต่จริงนะหนูว่าไม่ชอบผู้ชายแบบแห้งๆเหี่ยวๆรู้ปะ
นะ
<laughs> อืม
แบบแบบแกงกลางเนี่ยแบบเออแม่นะแบบ
ไม่ แน่น ชอบตัวใหญ่ๆแน่นๆเลย
อ่า รู้เรื่อง
อ่า <laughs> รู้เรื่อง
รู้เรื่อง
สรุปว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็มีความกังวลบ้างในเรื่องของ
ก็ อ่าใช่ฮะ
ค่ะ
หน้าอกผู้ชายก็คืออยากจะหุ่นดีแหละ
ใช่ใช่พี่คือก็ก็ไม่อยากให้มันเหลวหรือแบบไม่ไม่มีอะไรเงี้ยก็อยากให้มันมีบ้างอ่ะนั่นแหละก็
แต่ว่า ใช่ แต่คนเรา
ค่ะ
กังวลทั้งสองฝ่ายนะ
ก็ต้องนะ ภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่แ
อ่า
อ่ะ
ต่พี่คนหนึ่งเลยนะที่แบบว่าไม่ไม่ชอบเพราะผู้หญิงถ้าไม่มีแล้วไปทำนมเงี้ยเออพี่รู้สึกว่า
ไม่ไม่ชอบใช่ไหม
เออไม่ธรรมชาติ
มันมันอ่ะไม่ธรรมชาติ
หนูผู้หญิงด้วยผู้หญิงเนี่ยอย่างเงี้ยเป็นผู้หญิงก็ไม่ชอบนะไม่ชอบผู้หญิงที่
อ่า
เออ
ทำนมนะ
อ่าสองคนนี้
อุ้ยทำหน้าอก
สองคนสองคนนี้ไม่ชอบ
รู้สึกว่ามันดูแบบ
แต่น้ำแข็งอยากทำนมมาก
ดูปลอมมากอะ
อยากอยากทำมาก
เพราะบางบางท่านทำมาแล้วเป็นแบบเป็นวงกลมชัดเจน
อยาก มีจับเอง คือแบบรู้ว่า
เออ
ดูไม่จริงอืมดูไม่จริง
ทำอะไรเงี้ยดูไม่จริงแต่ซึ่งซึ่งผมไม่มีปัญหาในจุดนั้น <laughs> ผมผมรับได้
ผม
อ่ะ
ผมว่าคุณซีเรียสเรื่องเนี้ยแหละ
มีมีมีซีเรียสเรื่องต่อไปเมื่อ
ค่ะ
อ่าเรื่องต่อไปครับ
กี้พูดถึงเรื่องหน้าไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
หน้าอกไปแล้วอันนี้พูดถึงหัวมั่ง
หน้าออกไปแล้ว
ค่ะ
อ๋อหัวโอ้ย
โอ้
โดนแน่
หัวหัวหัวในเรื่องของผมผมเอ
ค่ะ
<laughs> ว่าผมผมเนาะ
อ เขาบอกว่าเวลาผู้หญิงเนี่ยมีเจอผมสีเทามากหรือผมงอกเนี่ยผมงอกเยอะกว่าปกติเนี่ยจะรู้สึกแบบรับไม่ได้อะคือแบบอายุเท่านี้แล้วฉันแก่แล้ว
อ่ะ ฉันแก่ฉันอะไรอ่ะ ฉันดูแก่อะไรเงี้ย
แต่ส่วนผู้ชายเนี่ยเขาจะกังวลเรื่อง
ผมร่วงโรย
ผมบางผม
หัวล้าน
ร่วงโรย
บาง
หัวล้านัขุนช้างขุนแผนเออ
ร่วงโรยห วอ่ะตรงตรงหัวล้านอ่ะ
หัวล้านเนี่ย
เออ
มีร้านหลายแบบมีไถข้างมีไถกลาง
มี คือจุดเริ่มต้นของของหัวล้านแต่ละคนอาจจะเริ่มต้นเหมือนกัน <laughs> บางคนอาจเริ่มจากคิ้วเลย <laughs> ล้านจากคิ้วไปก่อนบางคนเริ่มข้างเริ่มหลังเริ่มกลางมันมาแบบ
แต่น้องดิฉันเริ่มกลางหัว
เออ
เฮ้ย
เอาเป็นเหรอ
โอ้ยพี่อย่าให้พูดหนูจะพาเป็น ปลูกผมอยู่เนี่ยแบบต้องคุยกันตั้งแต่ในบ้านอู้บาง คือเห็นปูปูอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมคือนางฟูด้านข้าง
เออ
ไม่ใช่
ตรงกลางคือขย้ำขย้ำไว้เนี่ยปกปิดคือมันนับวันนับวันยิ่งบางแล้วก็ไปทำส่งทำ
ข้าง
คือมันไม่ได้
สีดู
ตรงกลางนี่คือใส่วิก
มันแหวกพี่คือผมพอพอมันมีน้ำหนัก
มันฟูแล้วมันไม่ฟู
ผมมีน้ำหนักมันแหวก
เนี่ยนะผมมีน้ำหนักผมแกแล้วผมมีน้ำหนักไม่มีน้ำหนัก
มี
อันนี้คืออย่างของความกังวลของผู้ชายแล้วอย่างมีนเนี่ยถ้ามีนมันแบบว่าถ้ามีผมงอกเยอะสมมติว่าตอนเนี้ยเนี่ยมันเริ่มมันเริ่มมันเริ่มขาวๆอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ ไม่หนูทำไฮไลท์
อ๋อ
รู้สึกกังวลไหมถ้าเราเป็นผู้หญิงเนี่ย
อ่ากังวลไหมเจ๊
ถ้าสำหรับตัวหนูอะ
อืม
คือต้องเข้าใจก่อนนะว่ามีนเป็นประเภทที่ไม่ค่อยกังวลกับอะไรอย่างงี้นะ จะมองแบบว่าอ่ะถ้าถ้าผมอะตายแล้วดีแล้วจะได้ไม่ต้องกัดสีผมทำสีจะได้ติดดีอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อ๋อ
คือนี่คือความคิดหนูนะ แต่ว่าถามว่ากังวลไหมส่วนตัวไม่กังวล และคิดว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยกังวลกับเรื่องเอ่อผมขาว
อืม
ถ้าผมบางอะน่ากังวลมากกว่า ผู้หญิงอาจจะกังวลเรื่องผมบางมากกว่าผมขาว
อืม เรื่องหัวล้านเนี่ย ต้องเป็นพี่กับปั๊มเลยห่วงมากเรื่องนี้ของพี่เป็นด้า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 นหน้า
ค่ะ ด้านข้างเหรอพี่
ด้านหน้าด้าน
อืม
ของปั๊มเป็นด้านกลางข้างบน
อ๋อ
อืม
แต่ถ้าคนที่ที่สุดนะครับก็ต้องเป็นคุณโจของเรา <laughs> เห็นไหมว่าคุณโจก็ไม่เคยจะ
คุณโจ
เอาผม
ออกไปจากด้านหน้าเลย
เอาผมเอาไปหน้า
อ๋อ
คุณโจจะปลูกข้าวและด้านหน้าจะจะจิ้มปลูกแล้ว
เลย เขาจะไม่ยอมเลย
คุณโจ ตายแล้วคุณโจคุณโจดูหรือเปล่าคุณโจจะจะด่าดิฉันหรือเปล่า
รู้อยู่
คุณโจจะจิ้มจะจิ้มจะปลูกข้าวแล้วด้านหน้า
เอออันนี้เป็น
มีที่เหลือ
อันนี้ยอมรับว่าผู้ชายเป็นเรื่องกังวล
กังวลพี่กังวล
ผู้หญิงก็อาจจะที่มีบอกไปว่าอาจจะกังวลบ้าง
ค่ะ
บางคนก็ไม่กังวลเพราะว่าผู้หญิงที่เชื่อว่าถ้าผมขาวไปก็ย้อมได้กัดได้
ใช่
อ่า
ใช่ค่ะ
เออแต่ถ้าผมผมบางเนี่ย
มันก็
ลำบากต้องปลูกข้าวแล้ว
ลำบากแก้ยาก อืมแก้
อืม
ปลูกข้าวแทนผม
ยาก อ่ะ
นะ
ค่ะ
อันนี้คือตัวอย่างสองข้อ
ฮะ
เล็กๆน้อยๆแต่เดี๋ยวจะมีตัวอย่างข้อต่อไป
ค่ะ
แต่ว่าช่วงนี้นะครับเราไปพักชม เอ็ม วี กันก่อนครับ
ครับ
ครับเมื่อกี้ผ่านแล้วนะครับกับตัวอย่างว่าคนเราเนี่ยผู้ชายเนี่ยจะกังวลเรื่องอะไร
ฮะ
ผู้หญิงเนี่ยจะกังวลเรื่องอะไร
อ่า
ค่ะ
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับมีข้อกังวลหรือเปล่าว่าตัวเอ่งเนี่ยไม่ดีตรงไหนกังวลอะไรบ้างลองเขียนมา
ใช ถ้าคุณผู้ชมกังวลเรื่องอะไรนะในความห่วงสวยห่วงหล่อของตัวเองส่งมาได้ครับผ่าน
ครับ
เอส เอ็ม เอส นะฮะที่ สี่แปดสองเจ็ดสองสามห้า นะฮะครั้งละสามบาทระบบ True Move ครับส่งมาเลยว่า
ถูกต้อง
ตอนนี้หัวฉันล้านแล้ว <laughs> ฉันเครียดจังเลยอะไรเงี้ยว่าได้ได้หมด
น้ำแข็งส่งไหม
ส่งพี่
พี่เอาเอางี้อีกขอพักอีกเบรกแล้วน้ำแข็งไปเดี๋ยวส่ง
ส่งส่งก่อนส่งก็ก่อนพี่ผมล้านทำไงดี
เออผมแล้วทำยังไงดีครับเออช่วยแก้ปัญหาหน่อยได้ไหมครับ
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ล้านหรอกนะ
อ่ะเดี๋ยวเราพูดถึงประเด็นต่อไป
ค่ะ
ฮะ
ไอ้ข้อเนี่ยพี่เห็นผู้หญิงหลายคนเนี่ยกังวลเยอะมาก
ค่ะ
ครับ
กลัวมากๆกับเรื่องของแขนห้อยตรงนี้ตึก
ครับ
อืม
ตึกตึกตึกนี่นี่ เห็นได้ชัด
จริงจริงจริงอันนี้จริงกังวลจริง
ไหนลองดิ
ฮัลโหลบ๊ายบาย
ผู้หญิงจะกังวลแขนห้อยครับแต่ส่วนผู้ชายจะกังวลตรงนี้ครับ
เออ เออพุงพุงพุง
ห่วงยางอ่าเขากลัวจะมีห่วงยางเวลาใส่เสื้อแล้วจะมีแบบ
จริงจริงเหรอเอาจริงผู้ชาย worry เรื่องห่วงยางมากๆเหรอ
จริงจริง
คือเวลาใส่เสื้อผ้ามันจะแบบนะ
กังวลเพราะว่า มันแก้ยาก
ใช่
อืม
คือมันไม่ได้แบบว่าหายไปง่ายๆอ่ะเรื่องพวกเนี้ยมันต้องใช้เวลาต้องใช้ความพยายามมาก
อืม
ใช่ตอนไปออกกำลังกายซิทอัพกว่าจะลงอะไรเงี้ยแต่ขึ้นนี่แบบโอ้โห
เออ แป๊บเดียว
พระเจ้าช่วยเลยใช่ไหม
เอามาแล้วเหรอ <laughs> แล้วเอาเอามาแล้วเหรอ จะแบบกว่าจะลดได้นี่มันยากมากจริง
โอ้
แล้วมีนมีวิธีแก้ไหม
อะไรเงี้ย
เรื่องอะไรอะคะ
สมมติว่ากังวลเรื่องแขนห้อยจริงๆอ่ะ
ถ้าถ้าแก้ได้เขาคงไม่มีหรอกพี่
ก็คงไม่มีอ่ะพี่
เหรอคือคือไม่ได้แก้หรืออะไร
ก็ใช้ได้นะอย่าดี ที่บ้านเห็นหมดเลยเดี๋ยวพ่อด่า คือก็แบบ ก็ก็กังวลก็กังวลอะแต่ว่าก็ก็ยังใส่แขนกุดอยู่ก็ยังทำชีวิตปกติก็ไม่ทำคือหนูไม่บั่นทอนไง
อ๋อ
คือบาง
อืม
คือแบบ
คนเนี่ยเขาแขนห้อยขนาดแบบว่าต้องใส่แขนยาวไม่ใส่แขนสั้นแบบแขนกุดแบบไม่ได้เลยแบบเดี๋ยวแขนนั้นอะมันก็
อืม อายอะไรเงี้ยเหรอ
อืมแต่หนูก็แบบหนูก็ไม่ได้รู้สึก
คืออย่างเจ้เจ้มองข้ามไปใช่ไหม
อืม
มองข้ามอะ
ถึงไม่ได้เป็นปัญหาแต่ก็มองข้ามมันไป
คือ
เออเป็นมองหาก็เออช่างมันก็อยู่กับมันอะ
จริงๆ
เออก็มันคงไปไหนไม่รอดแล้วล่ะ
มันคงจริงๆก็พยายามเอ็กซ์ไซส์นะแต่มันยาก
คือจริงๆแล้วเท่าที่ฟังเนี่ยคือมีนก็มีทุกปัญหาแหละแต่มีนรับได้ทุกอย่าง
ฮะ ทุกปัญหา
ใช่มีคนรับได้ทุกอย่างไง
คือ ไม่มีอะไรดีอะแต่ก็แบบข้ามมันไปหมด
นะ
มองข้ามแล้วทำแบบตัวเองดูดี
คือ คือคือที่เราเรียกเลือกมีนมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าอยากให้เป็นกำลังใจให้กับคนที่เขามี
ค่ะ
อืมใช่
ปัญหาเรื่องนี้อยู่
จริง
ไม่เป็นกำลังใจให้คนที่มีปัญหาในทุกๆเรื่องอย่างเจ้อะเออและอย่างพี่พี่พี่กี่เนี่ยถ้าแบบอย่างผู้หญิงเขาแขนเนี่ยแล้วพี่กี่
เออ
ๆค่ะ
พุงพี่อย่างเงี้ยแบบ
เออเออกังวล
พี่กังวลไหม
แต่พี่ไม่อ้วนนะพี่
กังวล
เออแต่พี่กี่หุ่นดี
ขิงอ้วนจริง
ไม่ไม่ไม่ตรงเนี้ยแบบกังวลไงคือบางคนผู้ชายฝันอยากมีซิกแพคอยู่แล้วล่ะ
อ่าใช่ฮะ
ผู้ชายเอาได้ว่าแปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย ต้องฝันว่าอยากมีซิกแพคของตัวเอง
อ่ามันได้แบบ
เออแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับพูดจริงเรื่องซิกแพคนี่เป็นเรื่องที่
มันขึ้นยากเลยพี่
ยากมาก
ขึ้นแล้วหายยากขึ้นแล้วหายไปง่ายมาก
แต่แต่แต่ทั้งสองคนนี้ควรดีใจนะคือดูดีนะคุณยังเอาหนูพูดจริงๆดูดี
ใช่ โอ้โห พวกมีปัญหาอย่างที่น้ำแข็งพูดประโยคนึง
แต่มองข้ามไปเถอะ
ครับผมพูดว่าอะไรพี่
เออว่าทุกคนเนี่ยมันจะต้องมีข้อด้อยของตัวเอง
ถูกพี่เมื่อกี้
ใช่
ไม่มีใคร perfect ไปทุกอย่างใช่ไหมแค่ยอมรับในจุดๆนั้นให้ได้
ใช่
ใช่แต่อยากให้มีความสุขกับกับที่
แล้วก็
ก็
เราเป็นนะคะคือ
ใช่ใช่อย่าอย่าไปทุกข์มาก
เออ
อย่าไปทุกข์คือจริงๆอ่ะอันนี้มันเป็นแค่สิ่งที่คนอื่นเขาจะมาจัดเราหรือสื่อจริงๆอ่ะสวยไม่สวยมันอยู่ที่เราพี่
อืม
ใช่
ทุกวันนี้คนเรามองว่าใครสวยเพราะสื่อยัดเยียดรู้ปะที่บอกว่าผู้หญิงต้องผอมถึงจะสวยผู้หญิงต้องไว้ผมทรงนี้ถึงจะสวยผู้หญิงจะต้องผิวขาวถึงจะสวยจริงๆมันไม่เป็นความจริงรู้ปะ
อ่า ไม่จริงไม่จริง
มันเป็นคือเราพอใจในตัวเราจริงใจอีกแล้วเดี๋ยว
อืม
จริง
ร้องไห้อีก
ต้องอย่างนี้
เฮ้ยอย่าลอง
จริงใจละ
ต้องอย่างนี้ใช่ไหม
โอ้ my god คือเราต้องพอใจในตัวเรา
โอ้ my god โอ้ my god มาอีกแล้วโอ้
โอ้ย
อืม
เอาจริงๆคือแบบเราต้องพอใจในสิ่งที่เรามีอะแล้วมีความสุขกับมัน
ขอขอกระดาษทิชชู่ด้วยครับทีมงานครับ
นี่ไม่ได้ร้องไห้นะแต่พูดจริงๆเฮ้ยพอใจเรามีความสุขกับทุกวันไง
ตอนนี้ตอนนี้พอใจมากเลยฮะ ซึ่งดี
มาก
ซึ่งดีแล้วที่พอใจ
ไม่แต่เป็นเรื่องหนึ่งเนี่ยที่มันแก้ไม่ได้เลยไม่ว่าจะทำไงก็แก้ไม่ได้และเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเป็นกังวลมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ๆทั้งผู้หญิงและผู้ชาย
ครับอ๋อ
ผู้หญิงเนี่ยเขาบอกว่าผู้หญิงจะกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะสูงเกินไป
อ๋อ
ซึ่งนี้พี่พี่มองว่า ธรรมดาแต่ผู้ชายเนี่ยกังวลหนักเลยถ้าเป็นผู้ชายที่โหลดมาก
ทำไม อ่า
เออ
ยิ่งโหลดแล้วแบบสมมติว่าเป็นผู้ชายโหลดแล้วแบบมีแฟนตัวสูงเงี้ยแล้วไปเดินกับแฟนมันจะทำให้แบบเสียความมั่นใจอ่ะ
เออ กังวลมาก
มีเพื่อนหนูบอกแบบว่าบางคนแบบแฟนเขาบางคนแบบไม่ชอบให้ใส่ส้นสูงเหมือนแบบส่วนสูงเท่ากันอย่างเงี้ยพอไม่ชอบให้แฟนใส่ส้นสูงเพราะว่าพอแฟนใส่ส้นสูงปุ๊บจะสูงกว่านิดนึงอะไร
อืม
อ่า
เงี้ย
อืม
ซึ่งมันทำให้ผู้ชายดูแบบ
ไม่ชอบจริงป่ะพี่
เราไม่ชอบผู้หญิงสูงกว่าอยู่แล้วเราหนึ่งคนนั่นแข็งไง
จริงเหรอ
ผมไม่ไงก็ได้ครับ
จริงเหรอ
คือพี่ได้หมดเหรอ
คือมันไม่ค่อยมีใครสูงอ่ะเออ
อ๋อมันไม่ค่อยมีใครสูงกว่า
คือสูงกว่ามันก็ได้คือสูงกว่าเขาเป็นนางแบบไปเลยอ่ะร้อยเก้าสิบอะไรเงี้ยคือเขาเป็นนางแบบไปแล้วผมก็คือผมผอมผมก็ไม่ชอบไง
เออ
เคยเคยมีไหมเคยมีแฟนแบบเป็นนางแบบร้อยเก้าสิบป่ะ
ไม่มีว่ะ
เออจริง
เอ้
มีประมาณมาร้อยร้อยเจ็ดห้า
ย
เฮ้
อ่ะพอดีกันเลยอ่ะคุยกันพอดีเป๊ะเลยโอเค
ย
อ่ะแล้วถ้าเป็นผู้หญิงแล้วเป็น
อ่าทำไป
อย่างที่บอกว่าถ้าผู้หญิงไปสูงกว่าผู้ชายอย่างเงี้ยรู้สึกว่าตัวเราสูงมากเลยกังวลไหม
อ่ะอย่างงี้ถ้าอย่างเงี้ยถ้าถ้าเจ้สูงกว่าพี่คนนั้นนะ
อุ้ยไม่ใช่คนแล้วหรือเปล่า
<laughs>
อะไรไม่หรอกแต่ ไม่ชอบสูงกว่าผู้ชายเหมือนกัน
เออ
รู้สึกเหมือนแบบตัวเองเป็นช้างอะคือด้วยความที่เป็นคนตัวใหญ่แบบไหล่ใหญ่อะไรเงี้ยถ้าหนูจะต้องคุยกับแฟนแล้วแบบ
อืม
เอออย่างเงี้ยมันมันมัน
เอออย่างงี้
มันก็ไม่ใช่ฮะ
มันก็แบบเหนื่อยปะหรือยังไงคือแบบคือเป็นคนชอบใส่ส้นสูงไปไหนมาไหนถ้าต้องไม่ใส่ส้นสูงแล้วไปกับแฟนคงแบบคงเพลียใจอะเพราะแบบเบื่อจะใส่ส้นเตี้ยอะไรเงี้ย
มองลงมองลง เออ อืม ครับยังไงวันนี้กีกับน้ำแข็งขอขอบคุณน้องมีน
ครับ
เอฟ เจ็ด มากๆนะครับนี
ขอบคุณครั่บเจ้ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้
ที่มาเออ
ชอบมาจังเลยอ่ะ
ฮะมาสร้างสาระดีๆให้กับท่านผู้ชมแน่นอนเพราะว่ามีทั้งความสนุกและก็สาระนะอย่างที่ได้ฟังกันไปเมื่อกี้
ค่ะ
ใช่รวมถึงเป็นตัวแทนและเป็นตัวอย่างที่ดีและไม่ดีให้กับคุณผู้ชมได้ดูด้วยว่าเอานี่มันคือดีนี่มันคือไม่ดีนะครับอะไรอย่างนี้
นะ <laughs> ให้รู้ให้รู้ไว้
เอออ่ะก่อนมีนจะจากกันไปขอฝากผลงานหน่อยสำหรับแฟนๆที่คิดถึงน้องมีน
ค่ะ ยินดีจะฝากมากเลยค่ะ
ครับ
<laughs> ก็มี Buddy-vj นะคะ Hip Gossip วันพฤหัสนะคะ
จ้ะ วันพฤหัส
Hip Gossip นะคะกับมีนนะคะแล้วก็ ทำไมขำอะไรเปล่าแล้วก็
แล้วก็แขกแขกรับเชิญกายทอล์คครับทุกวันพุธ
ค่ะแล้วไก่ทองนะคะจะมาบ่อยๆ ที่สุดเท่าที่จะมาได้นะคะ
เออ
แล้วก็ Ozoning Fresh นะคะ พิธีกรรายการ Ozoning Fresh
เนี่ย
แล้วก็พิธีกรรายการ The Guide นะคะ ทาง True Insight นะคะก็ติดตามดูด้วยนะคะ
เยอะมาก
แล้วก็มีเอ่อภาพยนตร์เรื่องหลงนะคะ Lost ใน True Thai Film นะคะ เร็วๆนี้
เย
อ่างานเยอะงานเยอะงาน้เยอะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจกับน้องมีนด้วยนะคร
ยอด
ขอบคุณค่ะ
คร
ขอับัคุณ
บ
บขอบคุณมากเจ้วันนี้ขอบคุณมากนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สำหรับตอนนี้
และท่านผู้ชมครับครับตอนนี้ก็มาทิ้งท้ายนะครับข้อความจากคอปอมาฝากกันเช่นเคยนะท่านผู้ชมครับดูดีใช่ว่าจะปลอดภัยนะครับป้องกันไว้ดีที่สุดครับอ่าใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งครับ ตอนมีเพศสัมพันธ์ <laughs> แต่จะพูดจะพูดเลยนะ ตอนอะไรใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งหลังมีเพศสัมพันธ์ <laughs> ไม่ใช่
เออก็ไปแล้วพูดว่า ไม่ใช่ใช้ตรงนั้นไม่ได้
ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งตอนมีเพศสัมพันธ์อ่า
ก่อนมีเพศสัมพันธ์เออเป็นข้อเออเป็นข้อความดีจากคอบอนะครับยืดอกพกถุงนะครับสำหรับคุณผู้ชายคุณผู้หญิงก็
อ่าก่อนก่อนมีเพศสัมพันธ์ ใส่ใส่ซะเออ พกได้
ยืดอกพกถุงค่ะ
เออพกได้จริงไหมเจ๊ไม่ใช่เรื่องน่าเกลียดเนาะ
พกได้ ไม่ก็ต้องแบบเตือนสติตัวเองไว้ว่าอย่าไว้ใจใครทั้งนั้น
พกไปเถอะ ค่ะ
ทั้งนั้น
อ่าสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท ป้องกันได้
ครับ
ดอทคอม นะครับ
อ่าก็ได้สาระดีกันไปเพียบครับตอนนี้ก็เบรกพับชม เอ็ม วี ครับกับเพลงนาฬิกาหัวใจจากพี่ซานิ and the Missing Piece ครับนะ
เย่ ครับตอนนี้มาอยู่ในช่วงสุดท้ายแล้วสำหรับ Buddy-vj Guys Talk ครับและกีกับน้ำแข็งนะครับช่วงนี้จะมีข่าวเรียกว่าเป็นประชาสัมพันธ์หน่อยสำหรับพี่ๆน้องๆชาว
ครับพี่ ครับ อ่า
เอ เอฟ นะครับ
ครับ
เริ่มจากนี่เลย
ครับ
น้องใหม่ล่าสุดใช่ไหม
เอ เอฟ แปด ครับพี่
ครับ
เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังว่า เอ เอฟ แปด ตอนนี้กำลังเข้มข้นเลยครับพี่อยากให้ท่านผู้ชม
มันมาก
โหวตกันเยอะๆนะฮะรักใครเชียร์ใครโหวตอย่าให้เขาลากกระเป๋าไปอย่ามันเศร้ามากอย่า
เห็นแล้วมันเสียใจนะ
มันเสียใจ
คือเห็นคนที่เรารักที่เราเชียร์เนี่ยต้องเดินออกจากบ้านเนี่ยมันมันน่าเศร้าใจนะครับคุณผู้ชมถ้ารักใครเชียร์ใครชอบใครอย่าปล่อยให้เขาต้องออกจากบ้าน
ฮะ อ่า
ส่งให้เขาเป็นนักล่าฝันเป็น
ฮะ
The Winner ให้ได้
ครับโดยการพิมพ์ V นะครับเว้นวรรคตามด้วยหมายเลขนักล่าฝันที่คุณชื่นชอบนะครับแล้วก็ส่งไปที่
ครับ
สี่ แปด สอง เจ็ด เก้า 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 ครับส่งให้เขาถึงฝันนะฮะถ้าคุณรักเขาจริงโหวตครับโหวตแล้วโหวตอีกฮะนะ
อืม ใช่ตอนนี้เขามีบิ๊กวงบิ๊กโหวตอะไรนะ
ไม่โหวตโหวตเข้าไป
ก็ใช้ไปนะฮะอย่าประมาทเราไม่รู้ว่าใครจะออกจริงๆเอ้
อยากอยากจะบอกว่าผม แอบโหวตไปพันหนึ่งอ่าแต่ไม่บอกว่าโหวตใคร
ย น่าสนใจ
อืมนะได้เจอกันแน่ล่ะเธอ
<laughs> เธอเลยเหรออ่ะแล้วก็อีกหนึ่งงานนะครับสำหรับซิงเกิลใหม่ๆนะครับของพี่นัทศักดาธรนะครับกับผลงานเพลงที่ได้สาวเปรี้ยวอย่างแก้วซาซานะครับมาร่วม
เจอเจอกัน ฮะ ครับ ฮะ
featuring ด้วย
โอ้โห
ชื่อเพลงว่าคิดถึงดังๆนะครับ
คิดถึงดังๆนะ
ใช่ยังไงก็ฝากไว้ด้วยกับเพลงนี้ฝากดู เอ็ม วี ด้วยนะครับและอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่สำคัญมากๆนะครับที่อยากจะให้แฟนคลับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เอ เอฟ หนึ่ง
โอ้ยถูก
ถึงเอ เอฟ แปด ทุกคนนะครับช่วยกันนะครับให้ศิลปิน
โหวต
เอ เอฟ ของเรานะครับนั่นคือพี่นัทศักดาธรนะครับได้เป็นนะครับศิลปินชายยอดนิยม
ฮะ
Popular Male Artist นะครับในการประกาศรางวัล Channel V Thailand Music Video Award ครั้งที่เจ็ดนะครับในชื่อตอนว่าเพลงของเราด้วยการส่ง
ครับ อ๋อ
เอส เอ็ม เอส พิมพ์ วี เอ ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง นะครับและส่งไปที่เบอร์ สี่ สอง สอง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง นะครับช่วยกันเล่นลุ้น
ครับและสามารถ ได้ครับ
ให้พี่นัท
โอ้โหเอาให้ได้นะครับและทุกคนนะ
ได้เป็น ศิลปินชายยอดเยี่ยมอ่า
นะฮะลงลงทะเบียนได้ที่ครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู channel v thailand dot com นะฮะ slash v award seven นะฮะ เริ่มต้นตั้งแต่วันวันนี้นะฮะ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองห้าห้าสี่ นี้นะครับอ่า
อืมไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็แล้วแต่นะครับช่วยให้พี่นัทของเราเนี่ย
ได้หน่อย
ได้หน่อยนะเออโหวตกันคนละนิดคนละหนึ่งโหวตก็สามารถ
นะ ได้เป็นกำลังใจครับ อ่าให้เอฟเราแบบ
ยิ่งใหญ่
อ่า
เออเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป
และตอนนี้ตอนนี้ครับก่อนที่เราจะยิ่งใหญ่พี่มีอะไรมาฝากไหมครับ
ครับแต่ก่อนจะจากกันไปนะครับก็ขอให้อันนี้เป็นวันที่สิบสิงหาคมนะครับ
ครับ ครับ
ก็วันที่สองสิงหาคมนี้นะครับก็เป็นวันแม่แห่งชาตินะครับก็ลูกๆทุกคนนะครับก็อยากให้ลูกทุกคนเนี่ย
โอ้ วันแม่ของเรานะ
กลับไปกราบคุณแม่
อ่า
ขอบคุณคุณแม่นะครับที่ทำให้พวกเราได้เกิดมา
ครับ
บนโลกใบนี้นะ
ถึงว่าว่าลูกคนไหนจะแบบไม่ได้กลับไปหรืออะไรเงี้ยอยู่กรุงเทพหรือแบบแม่อยู่ต่างจังหวัดเนี้ยก็โทรกิ้งกังมานิดนึงก็ได้ให้แบบคุณแม่ดีใจอ่ะไหนๆวันแม่ทั้งทีก็ทำอะไรพิเศษพิเศษเพื่อคุณแม่หน่อย
ใช่ เออ
แล้วสำหรับแบบ
ใช่
คนที่แบบเออโอ้ยเสียดราม่าคนที่แบบว่าคุณแม่แบบ เสียไปแล้วหรืออะไรเงี้ยก็แบบทำบุญอะไรเงี้ยนะพี่นะช่วยได้นะพี่ผมว่าแบบวันแม่ทั้งทีครับปีหนึ่งครั้งเดียวผมว่าทำได้อยู่แล้วเพื่อแม่ของเรา
อ่าเสร็จไปแล้ว เออ อืม ใช่แต่ก็ขออย่าให้รักแม่ทุกๆวันนะ
ใช่ฮะ
เออแล้วก็มีอีกหนึ่งงานครับที่ต้องไปกันนะครับสำหรับแฟนคลับนะฮะก็อยากให้ทุกๆคนนะครับที่ใครที่ไม่ดูมินิคอนเสิร์ตกี่มานานแล้วนะครับจะมีมินิคอนเสิร์ตเดียวนะครับครั้งที่สี่นะฮะ
เอ้ย เอาต้องไปกันอ่ะเชิญนะพี่ ฮะ
ที่ร้านล้านลาครับ
อ๋อ
เออพระรามเก้าซอยสิบสามนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนี้นะครับตั้งแต่เวลาห้าโมงนะครับก็สามารถติดต่อซื้อบัตรได้
ลาลาลานี่เอง ครับ โอ้โห ฮะ
เอออย่าลืมไปกันนะครับเป็นอะคูสติกคอนเสิร์ตนะครับซึ่งตั้งใจทำมาก
อ่าไปกันเยอะ ตั้งใจทำมาก
น้ำแข็งก็มีครับ
อ่าตามผมบ้างนะพี่
อ่า
ของผมของพี่กี่ยี่สิบเอ็ดใช่ไหมครับของผมยี่สิบแปดสิงหาครับวันอาทิตย์ครับเป็น
ครับผม ยี่สิบแปดสิงหาคม
ครับเป็นมินิคอนเดี่ยวครั้งที่สองในชีวิตของผมครับ
เย่
ครั้งนี้เต็มที่มากครับพี่พี่อยากจะบอกว่า มีทุกอย่างสายเต็มมีทุกอย่างครั้งที่แล้วผมเป็นอะคูสติกเหมือนพี่แต่แบบครั้งนี้ผมมาเต็มครับมาเป็น
ใส่เต็ม ครับ
band แล้วครับแล้วก็อยากจะบอกว่าครั้งนี้มันมากครับแล้วก็ติดตามได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท หนูน้ำแข็งคลับ ดอทคอม
หนูน้ำแข็งด้วย
ครับ เว็บเว็บน่ารักจังเลยหนูน้ำแข็งเข้าไปมีรายละเอียดทุกอย่างครับนะ
ว้า ว หนูน้ำแข็ง ชอบตรงนี้แหละอยากจะเข้าไปสมัครหนูน้ำแข็ง
จ้ะ จ้ะ เจอกันได้ครับวันอาทิตย์ที่ไปไปสมัครดิเอาพี่เข้าไปเลยพี่เป็นแอดมินแอดมินผมเลยก็ได้
เออหนูน้ำแข็ง
พี่กีอ่าหนูน้ำแข็งเลยเว็บหนูน้ำแข็งเออนั่นแหละเข้าไปนะอย่าลืมนะที่ที่สิบแปดครับที่รุท
เออ ยี่สิบแปด
ฮะ
อ่าที่รู้ซิเวลา
เวลาประมาณบ่ายสามโมงครับเจอกันได้ครับวันอาทิตย์อ่า
อ่าบ่ายสามโมงนะครับที่รู้ซิซิครับก็ไปกันไปดูกี่แล้วก็ไปดูน้ำแข็ง
อ่าได้สบายพี่ไปดูพี่กีแล้วมาดูผม
ไปดูน้ำแข็งก็มาดูกี่
อ่าวนกันอยู่อย่างเงี้ยคน
เออก็ไปดูทุกคนเลย
ดูทุกคนดูทุกคนได้ยิ่งดีครับแฟนคลับทุกคนไปดูทุกคนเนี่ยมันทำให้แบบเป็นกำลังใจนะพี่เนาะเราดูเยอะอ้าแฟนคลับ
อ่า เออ
ไม่ใช่ว่าแฟนคลับเห็นเรากรี๊ดเราเห็นแฟนคลับเราก็กรี๊ดอ้าแฟนคลับมาอะไรนะเราก็กรี๊ดเหมือนกัน
ไอ้ดูน้ำแข็ง เอ้ายังไงนะวันนี้นะครับต้องขอฝากรายการ Buddy-vj ไว้ด้วยนะครับใน
อ่ะ
Facebook นะครับ
ฮะ
สามารถส่ง feedback มาได้ส่งคอมเมนต์มาได้เขียนว่าต้องการอะไรให้รูปแบบรายการเราดีขึ้นแบบไหน
ได้พี่ ฮะ อ่า
เออ
และอีกช่องทางหนึ่งครับ
ครับ
ให้ทุกทุกทุกคนท่านผู้ชมทุกคนนะเอารูปหรือคลิปหลุดๆของเอฟของเราเนี่ยหรือว่าจะเป็นรูปหลุดๆของแฟนคลับก็ได้อ่าเอาหลุดๆมาเลยว่าแบบไปทำอะไรมาอย่างเงี้ยส่งมาได้นะครับที่
เออ
buddyvj dot f at gmail dot com ครับอ่าส่งมาได้เลยค่รับเต็มที่
เย ครับแล้วก็ครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมนะครับติดตามรายการของเรานะครับตั้งแต่วันวันพุธนะครับทุกสองทุ่มถึงสามทุ่มนะครับกับ
จะมาเผากัน ฮะ ครับ อ่า
Buddy-vj Guys' Talk กีแล้วก็หนูน้ำแข็งนะฮะแล้วก็น้องปั๊มนะครับเดี๋ยวว่าใครจะเป็น
อ่า อ่า
วี เจ นะ
<laughs> หนู
เออขอเรียกหนูน้ำแข็งตลอดไปเลยนะครับได้อ่ะแล้วก็วันนี้ต้องลาไปก่อนครับแต่ขอให้
ได้ได้ ฮะ ลาไปก่อนฮะ
ชม เอ็ม วี อันนี้แล้วก็นอนหลับฝันดีครับกับเพลงไม่ว่ายังไงจาก
ไม่ว่ายังไงครับ
วัน ทู ทรี Soul ครับคืนนี้
ลาไปก่อนครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ